ใครสนใจซื้อซีลประตูและหน้าต่างแบรนด์ Chungther by พี่ปี้แต่ยังลังเลเรื่องสีอยู่ ฟังทางนี้ เพราะว่าวันนี้เขาจะเอาวงกบสีต่างๆ มาติดซีลประตูให้ดูค่ะ ตอนนี้ท็อปมีตัวอย่างของวงกบไม้จริงอยู่ สาม สีนะคะ คือสีขาว สีมะค่า และสีมะฮอกกานีค่ะ สีมะค่าก่อนนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างคล้ายกับตัวซีลของเราเลย ซีลจะค่อนข้างกลืนไปกับสีของวงกบได้อย่างดี สีมะฮอกกานีที่จะออกเป็นสีน้ำตาลโทนแดงนะคะ เมื่อเราแปะซีลลงไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ายังมีความกลมกลืนอยู่กับตัวไม้ ต่อไปคือวงกบสีขาวค่ะ ซึ่งหลาย ๆ บ้านก็อาจจะมีประตูที่มีวงกบสีขาวอยู่แล้วนะคะ พอติดซีลสีน้ำตาลออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ท็อปคิดว่ายังคงความเป็นมินิมอลอยู่เนาะ ความเป็นสีธรรมชาติสีขาวสีน้ำตาลไว้ได้อย่างดี แล้วก็ที่สำคัญนะคะเวลาเราปิดประตูแล้วเนี่ย ตัวที่มันจะมาปิดช่องว่างอะค่ะ หรือที่เราเห็นเนี่ย ก็จะมีแค่นี้เท่านั้นเอง และต่อไปนะคะก็จะเป็นวงกบที่ทำมาจากวัสดุสังเคราะห์ ดับเบิลยู พี ซี ค่ะ เรามาเริ่มสีแรกด้วยสีดำเลยนะคะ หลาย ๆ บ้านก็อาจจะคงความเท่ไว้ใช่ไหมคะ เป็นประตูหรือวงกบสีดำ เพราะฉะนั้นเวลาติดตัวซีลของเราที่เป็นสีน้ำตาลแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะยังคงความเท่ความคูลตรงนี้อยู่ สีต่อไปนะคะเป็นสีมะค่าค่ะ ซึ่งก็จะคล้าย ๆ กับสีมะฮอกกานีตัวไม้จริงเมื่อกี้นี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นยังคงมีความไปในเฉดเดียวกันอยู่ค่ะ สีขาวก็จะมีลักษณะเหมือนสีขาวตัวไม้จริงเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้เป็นวัสดุ ดับเบิลยู พี ซี ค่ะ ซึ่งท็อปเอามาให้ดูเพิ่มเติม และสีสุดท้ายนะคะก็คือสีน้ำตาลอ่อน พอเวลาติดแล้วก็จะยังคงมีความมินิมอลอย่างที่บอก มีค่อนข้างคล้ายๆสีขาวค่ะ ก็คือไม่ได้โดดจนเกินไปสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ท็อปหวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจได้นะคะ เห็นได้เลยนะคะว่าการเลือกใช้ซีลประตูที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เนี่ยเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้ได้กับวงกบทั้งที่เป็นสีเข้มและสีอ่อนทำให้ไม่ดูโดดจนเกินไปค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อซีลประตูและหน้าต่างแบรนด์ Chungther by พี่ปี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สามารถซื้อง่ายๆที่showcase หน้าโปรไฟล์ค่ะ